สวัสดีครับ กลับมาพบกันในการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือน เป็นคำทำนายสำหรับดวง 12 นักษัตร หรือว่าดวงปีเกิดที่เข้าใจง่าย ดูได้ไม่ยาก เพราะทุกคนก็น่าจะทราบปีเกิดของตัวเองกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเกิดปีอะไร พ.ศ.ไหน เทียบเป็นปีนักษัตรได้นักษัตรอะไรกันบ้าง หรือใครที่ไม่ทราบจริงๆ ว่าตัวเองเกิดนักษัตรไหนกันแน่ ก็ส่งปีพ.ศ.ที่เกิดมาใต้คลิปนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ และสำหรับดวงประจำเดือนนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะโรง ซึ่งเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงชะตาในรอบปี ที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ซึ่งดวงจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เพื่อไปเข้าสู่ศักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ ที่เป็นรอบการเปลี่ยนดวงประจำปีครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้หลายดวงชะตาจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแล้ว เพราะว่าดวงรอบปีจะไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปับภายในวัน2วันนะครับ มันจะเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นเสมอ อย่างต่ำก็ 2-3 เดือนล่วงหน้า ก็เริ่มทยอยปรับเปลี่ยนจนมาชัดเจนเอาในวันเปลี่ยนศักราชใหม่ หรือว่าวันปีใหม่นั่นเองครับ และเดือนกันยายนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่ เรามาดูกันว่าทิศทางต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะดีหรือร้ายอย่างไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างใน 3-4 เดือนที่เหลือจากนี้ เราไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน จะเป็นเดือนของการพลิกฟื้นดวงชะตาในหลายด้านด้วยกันครับ เป็นระยะที่ดวงเกิดการเปลี่ยนแปลงจากจุดต่ำสุดกลับมาดีขึ้นอีกรอบ เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่สำคัญครับ ที่อยากจะให้จับตาดูให้ดีๆ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างกับดวงชะตา ซึ่งระยะแรกเริ่มของการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มจากเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอดไปจนถึงสิ้นปี หมายความว่าอีก 3-4 เดือนที่เหลือจากนี้ จะเป็นช่วงของดวงปรับเปลี่ยน ย้ายฐานดวงใหม่ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในดวงชะตาในหลายด้านด้วยกันครับ อย่างที่เห็นเด่นชัดและเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อน ก็คือทางด้านดวงการเงินครับ เรียกว่าเป็นจุดพลิกชะตาที่สำคัญ ดวงพ้นเคราะห์พ้นจุดต่ำสุดขึ้นมา นับจากจุดนี้เป็นต้นไป ดวงการเงินจะดีวันดีคืน หยิบจับทำอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง ทำมาค้าขึ้น มีรายได้ มีเงินเข้ามาหลายทิศทาง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องครับ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป เงินทองจะเข้ามามากมาน้อย ก็จะมาแบบไม่ติดขัด แต่ส่วนใหญ่จะได้มากกว่าเดือนก่อนเยอะทีเดียวครับ ดวงการเงินดีวันดีคืนแบบนี้ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นดวงก็จะเปลี่ยนอย่างชัดเจน เพื่อรับกับศักราชใหม่ หรือว่าปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนครับ เพราะดวงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งบางทีมันก็ใช้เวลาไม่นานครับแค่ 1-2 เดือนก็เริ่มจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่บางจังหวะบางขณะก็อาจจะนานกว่านั้นคือ 3-4 เดือนก็แล้วแต่ครับแล้วแต่รอบของมันว่าจะมาช้ามาเร็ว แต่ว่ารอบนี้จะเปลี่ยนเร็วหน่อยครับ คือนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจากเดือน 9 ไปจนถึงเดือน 12 สิ้นปีพอดี ก็ประมาณ 3 เดือนจากนี้ครับ ดวงมันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนที่เหลือ 3 เดือนนี้ไปชัดเจนเอาในเดือน 12 หรือว่าสิ้นปีครับ ภาพรวมดวงการเงินเดือนนี้จึงเป็นไปในทางที่ดีจนถึงดีมากทีเดียวครับ จะหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมากมีเงินเหลือมาใช้หนี้ใช้สินใช้จ่ายเรื่องที่จำเป็นสิ่งที่อยากได้อยากทำก็จะได้สมปรารถนาครับ และเงินทองยังจะเข้ามาดีหากคุณมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดครับ ที่ไม่ได้อยู่กับที่นานๆเพราะว่าเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องเคลื่อนที่ต้องออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่ไปแล้วก็ดีนะครับไปแล้วจะมีโชคตามมา เดินทางเคลื่อนที่บ่อยๆเงินทองมันก็จะหมุนเวียนเข้ามาไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นครับ ถ้าใครช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ก็ลองหาเรื่องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับ หรือจะไปหลายๆที่ก็ได้ก็ยังดีครับ การเคลื่อนที่บ่อยๆจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทอง ที่จะหมุนเวียนเข้ามาคล่องตัวดีมากขึ้นครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับและจะพบกับเรื่องดีๆเกิดขึ้น เดือนนี้ดวงการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นครับมีเงินมีทองเข้ามาเยอะทีเดียวหยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินดีไปหมด ได้ค่าตอบแทนได้อะไรดีๆกลับมาอย่างคาดไม่ถึงครับ เพราะเนื่องมาจากดวงโชคลาภที่สัมพันธ์กันดีกับดวงการเงิน นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป คุณจะโชคดีเรื่องเงินครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งโชคเรื่องเงินรอบนี้ก็จะมาได้2ลักษณะครับ คือเกิดจากการกระทำของคุณเอง จากงานที่ทำ จากธุรกิจการค้าจากการลงทุนลงแรงซึ่งเกิดจากการกระทำล้วนๆครับ ยิ่งทำมากก็ยิ่งได้มากยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ และอีกด้านจะเป็นด้านโชคลาภที่ได้มาแบบไม่ต้องออกแรงมากหรือว่าลงทุนลงแรงนิดหน่อยก็ได้กลับคืนมาแบบดีเกินคาดครับ อย่างประเภทลาภลอยเสี่ยงโชคถูกรางวัล นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปมันจะมีให้เห็นบ่อยขึ้นครับ ทั้งโชคใหญ่ลาภก้อนใหญ่ ของขวัญของรางวัลต่างๆคุณมีสิทธิ์จะได้สูงทีเดียวครับ ก็นับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับสำหรับคุณเพราะดวงการเงินกลับมาดีขึ้นแล้ว พ้นช่วงตกต่ำช่วงลำบากมาแล้วต่อไปเงินทองก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ และดวงการเงินกับโชคลาภก็จะดีเด่นขึ้นเรื่อยๆนับจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ ใครที่มีปัญหาหนี้สินเงินทองไม่พอใช้ หรือว่ามีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ชักหน้าไม่ถึงหลัง การเงินติดขัดหาเงินยากนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ปัญหาเรื่องเงินก็จะคลี่คลายลงจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้รอดพ้นจากความยากลำบากในครั้งนี้ไปได้ในที่สุดครับ ส่วนทางด้านดวงการงาน ระยะนี้ก็ตีได้2ความหมายครับ2เหตุการณ์ด้วยกัน ก็แล้วแต่ว่าดวงใครจะเจออย่างไหนมากกว่ากันครับ ซึ่งดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ที่จะมีผลต่ออนาคตต่อจากนี้ครับ อย่างตีความหมายแรกคือดวงมีเกณฑ์จะต้องเคลื่อนที่จะต้องเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานโดยตรงครับ จะไม่ได้นั่งอยู่กับที่นานๆจะมีหน้าที่งานใหม่ๆเข้ามาให้คุณรับผิดชอบลักษณะก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ออกไปพบปะผู้คน ติดต่อเจรจา เรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้าหรือการลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ส่วนอีกความหมายตีความได้ว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้คือการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนงานลาออกตกงานสมัครงานใหม่ ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปรับงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือไปเป็นนายหน้าเป็นตัวแทน ทั้งหมดทั้งมวลก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องอีก 2-3 เดือนจากนี้ครับ ก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีครับ ส่วนเรื่องว่าจะเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเรื่องนี้อาจจะตอบไม่ได้ทุกคนนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนว่าเปลี่ยนแล้วจะดีไหมเพราะต้องดูด้านอื่นๆประกอบด้วยนะครับ ถ้าจะดูให้รู้กันจริงๆก็ต้องดูแบบเจาะลึกวันเดือนปีเกิดครับ และถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลึกๆก็ทักมาเช็คดวงกันได้ครับโดยการเพิ่มเพื่อนที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่าดูก็ไม่แพงนะครับ ลองทักมาสอบถามกันดูได้ครับ สรุปแล้วดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ ถ้าไม่ต้องเดินทางเยอะขึ้นก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนกย้ายที่ทำงาน รวมถึงยังมีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะครับในบางกรณี ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในระยะ 2-3 เดือนนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดันโรคหัวใจหลอดเลือดหรือว่าโรคเกี่ยวกับตาก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้อาการกำเริบขึ้นบ่อยๆไม่ส่งผลดีครับ โดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง เพราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอทำให้โรคเก่ากำเริบได้ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับ ทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอออกกำลังกายเป็นประจำ ออกแบบเบาๆนะครับไม่ต้องหนักเพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไป หรือทำงานหนักเกินไป จะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับ การออกกำลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับแค่เดินยืดเส้นยืดสายเดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับ ก็ฝากเตือนกันไว้สำหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับต้องดูแลให้ดี เพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ